สวัสดีนะ สวัสดีนะวันนี้เราก็มา ถึงแล้วครับ หาด บางแสนชลบุรี
วิว
ดูครับความสวย คนเยอะแยะมากเลย
สาวๆไหมครับมีสาวๆไหมครับ
สาวๆเต็มเลยครับ ผมชอบอยู่คนหนึ่ง
อ่าชอบคนไหนสาวไหนสาวไหน
มุมนู้นครับ
ต้องจัดไหมต้องจัดไหมเนี่ย
แก่หน่อยนิด
ต้องแค่ไหน
ไม่ได้บูลลี่นะครับผม
อ่า วันนี้เรามาเที่ยวเนื่องจากในโอกาสอะไรครับวันนี้ในโอกาส
เนื่องจากโอกาสพักผ่อนครับ พักงาน
อ๋องาน
ต่อไปก็
เนื่องจาก
สู้งานต่อครับ
อ๋อ เอ่อ
เขินกล้องนะเนี่ย
อ่าเขินกล้องเขินกล้องเดี๋ยวก็ชินครับเดี๋ยวก็ชินอ่าชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบาสครับผม
บาสอ๋อวันนี้มากับใครบ้างครับวันนี้
มากับ ลูกกระจอกผมครับ
เลยกระเจาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้บ่าวอะไรบ่าวตีบเหรอ
บ่าวตีบครับบ่าวตีบ
อ๋อบ่าวตีบ บ่าวตีบทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับ กินเบียร์ครับผม
น้ำมะตูมนะครับ
ครับน้ำมะตูมครับ
อ๋อน้ำมะตูมกินน้ำมะตูมนะครับ
เอออาหารครับ อาหารหมดแล้ว หมดแล้วครับเหลือ เหลืออันเดียว
อ๋อ ก็มีหลายอย่างนะครับกินไปแล้วกุ้งกุ้งหมดไปแล้วนะครับ นี่ครับ
โอ้ไม่ต้องนะแหม่
บรรยากาศก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะเย็นแล้วนะครับ
ต้องติดไม้ต้องติดไม้ ต้องติดไม้ไว้
โอ้ เรามีอะไรให้โฟกัสนะครับตอนนี้ อ๋อ
ว่า
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามีเราวันนี้เรามีเกมนะครับ ช่วงเย็นๆสักหน่อยแต่ตอนนี้แดดร้อนมากขอนั่งกินกินข้าวกินอะไรก่อนนะครับ แล้วช่วงช่วงเย็นเรามีเกมอะไรช่วงเย็นเรามีเล่นเกมกันไหมเนี่ย เล่นเกม
เตรียมอะไร
ชิงเงินรางวัลไหมเนี่ย
เออแจกเลยไม่ต้องเล่น
<laughs> แต่อะไรไม่ต้องเล่นนะครับ ปกติวันนี้มี รู้สึกไงบ้างครับมาเที่ยววันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกผ่อนคลายครับ
ผ่อนคลาย
ดีใจครับที่ได้มา
อ๋อ
พักผ่อน
อืม แล้วที่นี่เขารณรงค์ให้เรา รักษาความสะอาดมีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง ฮะ
เขา ห้ามทิ้งก้นบุหรี่ครับ ห้ามดูดบุหรี่
อ๋อดีไหมครับมันดีนะดี
ผมว่ามันดีนะครับ
อ๋อ
ถ้าใครติดยาหน่อยก็ไม่ดีครับ <laughs> ผมว่าไม่ดีถ้าใครติดนะครับ ดูดยากหน่อยครับ
<laughs> โอเคครับสรุปนะครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเล่น เกมกันเลยนะครับ